สวัสดีครับผมคลิปนี้นะครับสำหรับเพื่อนๆที่ต้องการ regen นะครับสำหรับรถที่จอดอยู่ตอนนี้อยู่ที่เกียร์ P นะครับผม ไฟตอนนี้อยู่ที่3ขีดนะครับ เวลาที่เราอยากจะปั่นไฟให้มันได้ประมาณเกือบเต็ม แบตเตอรี่เกือบเต็มหลอดนะ วิธีการง่ายๆครับให้เราทำอย่างนี้นะครับให้อยู่ในโหมดของ normal หรือโหมด sport ก็ได้ครับอันนี้ผม ปรับไปที่โหมด normal นะอันนี้ eco แล้วก็ normal อันนี้เป็นโหมด normal นะครับแล้ววิธีการก็คือนะครับให้เรานะครับ เพิ่มอุณหภูมิครับปรับเป็น high เลย เป็น high นะครับ เป็น high นะครับตรงนี้ส่วน ตรงแอร์นะครับปิดไปนะครับ ตรงนี้ปิดไปนะครับ เราก็ จะรอครับผมตรงส่วนนี้มันจะใช้เวลาสักพักหนึ่งนะครับ แต่ว่ามันจะปั่นไฟได้เร็วขึ้นปั่นไฟเข้า แบตเตอรี่ได้เร็วขึ้นนะครับ ทีนี้เรามารอดูนะครับ ความร้อนเริ่มออกมาแล้วนะ ไอร้อนเริ่มออกมาแล้วนะครับถ้าเพื่อนๆบางที จอดอยู่เงี้ยนะครับจอดอยู่ในบ้านอยากให้มัน ปั่นไฟขึ้นเต็มไวๆก็ เปิด High นะครับ เปิด High เลยแล้วก็ รอครับ รอ ทีนี้ ถ้ามันร้อนมากๆนะครับก็ลดกระจกลงก็ได้นะครับลดกระจกลง ประมาณนี้ลดกระจกลง แล้วก็รอครับเดี๋ยวมันจะปั่นไฟ ขึ้นมา ลองรอดูครับผม ดูเวลาตรงนี้นะครับ 4.02 นะ อ๋อผมลืมบอกไปนะครับ ปิดตรงนี้ด้วยก็ได้ครับแล้วทีนี้พัดลมมันจะเพิ่มขึ้นนะครับ แล้วก็ การเป่ามันก็จะเป่าลงเท้านะครับเป่าลงเท้าอย่างเดียว รอดูครับ <coughs> ตอนนี้3 นาทีแล้วนะ3 นาทีแล้ว ตอนนี้เครื่องยนต์หยุดทำงานแล้วนะครับ เข้าเป็นโหมด EV นะครับ รอสักครู่เดี๋ยวเครื่องยนต์จะติดมาอีกรอบหนึ่งนะครับ ตอนนี้เครื่องติดขึ้นมารอบที่2แล้วนะครับ คราวนี้เรามารอดูกันครับว่า มันจะชาร์จเข้าแบตจนเกือบเต็มไหม มาแล้วครับ1ขีด ขีดที่4นะครับมาแล้ว ตอนนี้เวลานะครับ อยู่ที่6นาทีแล้วนะ ขีดที่4เพิ่งมานะครับ ตอนนี้ นะครับเครื่องดับไปแล้วรอบที่2นะครับไฟ EV ขึ้นเห็นไหมครับไฟ EV ขึ้นนะ ตอนนี้ เราได้เพิ่มมาแล้วอีก1ขีดนะครับ เนี่ยครับเราได้แบตเตอรี่เราได้เพิ่มมาแล้วอีก1ขีดนะครับ รอ มันสตาร์ทเครื่องรอบที่3นะครับ ตอนนี้เวลาก็เป็น4โมงนะครับ4โมง7นาทีแล้ว คราวนี้เราก็รอครับรอให้เครื่องมันติดรอบที่3ตอนนี้ยังปรับโหมดเป็น High อยู่นะครับ ยังปรับเป็น High อยู่ไฟปิดให้หมดนะครับ แล้วก็พอเราปรับเป็น High เนี่ยตรงนี้ไฟมันจะปรับลงเป่าเท้าเองโดยอัตโนมัตินะครับ ลองรอดูกันครับเดี๋ยวเครื่องยนต์ก็จะติดเป็นรอบที่3ครับ มาแล้วครับผมรอบที่3เครื่องยนต์ติดมาแล้วครับทีนี้เราก็รอครับ รอให้ขึ้นมาอีกสักขีดหนึ่งก็น่าจะโอเคแล้วนะ ลองรอครับตอนนี้ 4 โมง 80 เอ้ย 4 โมง 8 นาทีครับ ลองรอดูครับ ตอนนี้เรามีไฟอยู่5ขีดนะครับ ก็คือจากปกติ3ขีดเราได้เพิ่มมาเป็น เราได้เพิ่มมา2ขีดนะครับ ก็เป็น5ขีด เราได้มาแล้วครับอีก1ขีดนะครับผม เป็น6ขีดแล้วนะครับ ตอนนี้ปรับเป็นโหมด EV แล้วนะครับ เครื่องยนต์รอบที่3ดับไปแล้วเราได้ไฟมานะครับ6ขีดนะครับได้ไฟมา6ขีดนะ6ขีดนะครับ มันก็จะได้ประมาณนี้ครับ มันก็จะได้ประมาณนี้สำหรับ คนที่ต้องการแบตนะครับได้แบตเยอะๆก็คือเราต้องปรับเป็น High นะครับ ปรับเป็น High แล้วปิดไฟให้หมดเลยนะครับแล้วพัดลมมันจะเป่าเท้านะครับถ้าใครรู้สึกว่ามันร้อนไอร้อนมันออกมาเนี่ยก็ ลดกระจกลงนะครับลดกระจกลง มันก็จะได้ประมาณนี้ครับ มันก็จะเหลือไว้2ขีด เดี๋ยวเราดูอีกรอบหนึ่งครับ ให้เครื่องยนต์ติดอีกรอบหนึ่ง ดูว่ามันจะได้เพิ่มไหมแต่ผมเคยลองแล้วว่ามันไม่ได้เพิ่มนะครับมันก็จะเหลือ2ขีดเนี่ยเหลือ2ขีดไว้ตรงเนี้ย แต่ลองดูครับเดี๋ยวเราจะรอนะเราจะรอให้มันเครื่องยนต์ติดนะครับตอนนี้ 4:10 แล้วนะครับ ตอนนี้นะครับ <coughs> เครื่องยนต์ติดขึ้นมาแล้วนะ ไฟ EV หายไปครับ แต่ตรงนี้มันไม่ปั่นไฟแล้วนะ แต่เครื่องยนต์ติดนะครับเพื่อนๆได้ยินเสียงเครื่องยนต์ใช่ไหม แต่ไฟมันไม่ปั่นเข้ามาแบตเตอรี่แล้วดังนั้นมันก็จะอยู่ได้แค่นี้ครับ มันก็จะเหลือ2ขีดนะครับที่ยังไม่เต็ม แต่มันก็เกือบเต็ม มันก็จะเป็นอย่างนี้นะครับนี่คือเวลาที่เราใช้ในการปั่นไฟจาก3ขีดมาได้เป็น6ขีดนะครับผม นะครับเรามาสรุปกันนะครับก็คือว่า Toyota Corolla Cross นะครับเวลาเราปั่นไฟให้แบตเตอรี่มันเต็มเนี่ยมันจะไม่เต็มมันจะเหลือปล่อยว่างไว้2ขีดนะครับมันจะไม่เต็มเลยนะครับ เวลาที่เราใช้ในการปั่นไฟนะครับก็คือตอนที่ เราเริ่มเนี่ยมันที่ 4:01 แล้วก็ไปเต็มที่8นาทีนั่นหมายความว่า เราใช้เวลา7นาทีนะครับ7นาทีในการปั่นไฟจาก3ขีดไปเป็น6ขีดนะครับมันก็จะหยุดปั่น เมื่อมันได้6ขีดปุ๊บเนี่ย เครื่องยนต์ติด แต่มันจะไม่ปั่นไฟจากเครื่องยนต์มาที่แบตเตอรี่แล้ว ดังนั้นมันจะใช้เวลา7นาทีในการปั่นไฟจากที่แบตเตอรี่3ขีดไปเป็น6ขีดนั่นเอง ซึ่งเราก็จะได้แบตเตอรี่มา6ขีดโดยที่ไม่เต็มใช้เวลาประมาณ7นาทีในการรอให้มันเต็มและวิธีที่เราจะทำให้มันได้แบบนี้คือเราต้องเปิดแอร์ให้เป็น high ครับ ปิดไฟด้านล่างให้หมด ปิดไฟ AC ปิดไฟที่เป็น ลมหมุนเวียนภายในรถนะครับแล้วก็ปิดไฟ Heat and Cool นะครับ Eco ปิดไฟนะครับแล้ว พัดลม มันจะปรับเป็นเป่าเท้าอัตโนมัติ แล้วลมร้อนก็จะออกมานะครับถ้าใครร้อนนะครับเปิดประตูได้เลย เปิดกระจกได้เลยนะครับผมแล้ว มันก็จะเราก็รอปั่นไฟไปเรื่อยๆนะครับมันก็จะปั่นไฟไปใช้เวลาประมาณ7นาทีเพื่อให้แบตใกล้เต็มนั่นเองนะครับก็คืออันนี้ทำมาให้ดูแล้วนะครับว่า เวลาที่เราใช้ปั่น แบตเตอรี่จาก3ขีดไปเป็น6ขีด มันใช้เวลาประมาณ7นาทีนะครับแล้วราวนี้นะครับแล้วมันก็จะไม่เต็มด้วยนะครับมันจะเหลือไว้2ขีดประมาณนี้นะครับส่วนใครมีวิธีการอะไรยังไงแตกต่างแล้วได้เต็มขีดแนะนำคอมเมนต์บอกได้เลยนะครับเอามาแบ่งให้เพื่อนๆคุณได้รู้ได้ทราบกันนะครับผมส่วนคลิปนี้ลองมาให้เพื่อนๆดูแล้วนะครับใครชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์ด้วยนะครับใครยังไม่ได้กด Subscribe ฝากกด Subscribe ด้วยนะครับเดี๋ยวมีคลิปเด็ดอีกมากมายกำลังจะตามมานะครับในการ ใช้รถ Toyota Corolla Cross นะครับส่วนคลิปถัดไปอาจจะเป็น วิธีการใช้รีโมทบางคนใช้รีโมทเพื่อล็อกรถและปลดล็อกรถเปิดฝาท้ายยังมีวิธีการอื่นๆอีกที่เพื่อนๆยังไม่ทราบเดี๋ยวผมจะเล่าให้ฟังหลายวิธีเลยเวลาที่เราใช้รีโมทนะครับมันมีวิธีการอย่างอื่นอีกที่นอกเหนือนะครับ ในการใช้ปลดล็อกรถหรือล็อกรถมันมีอีกครับผมรอติดตามชมได้เลยครับส่วนคลิปนี้ไปแล้วครับผมมาทำให้เพื่อนๆดูนะครับผมไปแล้วครับไว้เจอกันคลิปหน้าครับส่วนคลิปนี้สวัสดีครับบ๊ายบายครับ